สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปปลูกผักไว้กินค่ะยายแมวจะพาเพื่อนๆไปปลูกนี่เลยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่เยอะก็สามารถไปซื้อเป็นแบบกระป๋องก็ได้นะคะ จะได้ปริมาณที่เยอะและถูกกว่า แต่ยายแมวกลัวกินไม่ทันก็เอาแบบซองค่ะ เอาแค่พอกิน เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาปลูกถั่วฝักยาวกันค่ะ วัสดุก็จะมีแค่ถั่วฝักยาว1ซองนะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ยายแมวจะเลือกปลูกข้างๆรั้วนี่เลยนะคะเพื่อนๆ ยายแมวจะเลือกปลูกข้างๆรั้ว เผื่อถ้าเขาขึ้นเขาจะได้เกาะที่รั้วเลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องทำค้างให้เขานะคะ ลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องขุดดินก่อนค่ะ ทำให้เป็นร่องเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องลึกเท่าไหร่นะคะ เขาจะได้ขึ้นง่ายๆ ปลูกผักไว้กินเองดีกว่าไปซื้อหาค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เรามาโรยเมล็ดกันเลยค่ะ ซองหนึ่งมันจะมีสักกี่เม็ดเนาะ ซองหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณสัก30เม็ดได้ บางคนก็ว่าต้องเอาไปแช่น้ำก่อน แต่ยายแมวปลูกของยายแมวคือไม่ได้แช่น้ำก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะถนัดนะคะ สูตรไหนก็ได้ใช้ได้หมดค่ะ เราหว่านเราโรยเลยนะคะ โรยไปให้ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น แล้วก็จะมีผลผลิตให้เรากินค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรากบเลยค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองปลอดสารพิษด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดกันค่ะ หลังจากที่เรากบดินเสร็จเรียบร้อยเราลดน้ำเลยค่ะ ลดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆมีฟางก็สามารถเอาฟางมาคลุมได้นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขาจะได้งอกไวๆค่ะ และกันแสงแดดด้วยช่วงนี้แดดแรง แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆปลูกผักไว้กินค่ะ นี่ค่ะมาดูที่ยายแมวปลูกไว้ได้ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ก็จะให้เขาอาศัยข้างรั้วเนี่ยค่ะ เลื้อยขึ้นไปค่ะเราจะได้ไม่ต้องทำค้างนะคะเพื่อนๆแนะนำและเชิญชวนให้เพื่อนๆปลูกผักไว้กินนะคะ ช่วงนี้ รู้อยู่เศรษฐกิจไม่ดีแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ยุคโควิดเราต้องปลูกผักไว้กินค่ะ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เก็บกินแล้วนะคะถั่วฝักยาวเพื่อนๆ คลิปนี้เพื่อนๆมีข้อสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็นำไปปลูกและนำไปทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ